งวดที่แล้วก็ให้มาสองตัวนี้
นี่เก้าไม่เชื่อเขาไง
ไม่เอาไม่ชอบ
ใช่
แล้ววันนี้เขาให้มา
นี่นี่จะชอบอีกไหมเนี่ย
08 06
08กับ06 เนี่ย
06
อ้าว มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนในลูกกลมๆ
นั่นแหละ แต่มันถูกทุกงวดเลยนะเขาให้มาถูกทุกงวดเลยนะ
อ่านี่ก็เข้าทุกงวดนี่เนาะ
นี่เข้าทุกงวดเลย
แต่มันไม่ชอบที่ใจเราใช่ไหมล่ะ
เราไม่ชอบที่ใจแต่งวดนี้เขาให้6ล่างนะ
หกล่างเหรอ
6 กับ8นี่ไงเขาให้3ตัวนี่ไง
อ๋อ
มี6มี8มี 0นี่ไงเขาจับมาแบบนี้ไง
จับมาอย่างนี้แล้วก็มาแยกอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องงวดแล้วนี่ไงให้9ให้2ให้4ไงแล้วเขาไม่แยกให้ไงเป็น9 2 9 2 4ไง
อ่าเจ้านี้เอง
แต่งวดนี้เอาแยกมาเป็น08กับ06
อืม อันเนี้ย จบ
7
อ้าวก็ดูนี่ นี่ 5
ที่ จับได้เมื่อวานนี้ใช่ไหม
พอดีจับจังหวะว่ามันมันตรงกัน
52 57 27 เออก็สวยเนาะ
แล้วก็เลยว่ามันตรง กับ 27 พอดีไง
สวยสวยอันนี้เลขประจำ
แต่มันชอบมาคู่กัน
เลขประจำวันเหรอ
ก็เลยนี่ไงพูดถึงเขาให้มานี่ไง
อ๋อเลขให้มาอีก
นั่นแหละ
สรุปแล้วก็
เอาเลข
ส่งมาก็ไม่ส่งไม่หมดนี่เขารอเอ๊ะมัน
แต่ถือความจริงของพี่ปอนก็ดูเลยแต่เนี่ยเราไม่ให้พี่ปอนแล้วพี่ปอนก็บอกว่า นี่ไงเขาให้มาแค่นี้
จะเอา
ให้แค่นี้เองวันนี้เนี่ย
อะไรส่งให้อ่ะ โอ
วันที่แล้วเนี่ย้ เขาให้มาแบบนี้เลยนะแบบเราก็ บอกว่าเฮ้ยแล้วตัวแดงด้วยนะแดงโล่เลยงวดที่แล้วนะ
ทูบนะ
ฮะ
เลขทูบนะ
เขาส่งมาให้
เหรอ
ใช่ นั่นแหละ
อันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วแต่งวดนี้ต้องรอก่อนนะ
เขาส่งมาวันไหนอ่ะ
ก็ประมาณ ก่อนหน้าประมาณ
วันเสาร์ได้ไหมอ่ะ
2 วันอ่ะก่อนหวยออก2 วันอ่ะ
14
ประมาณ2 วันอ่ะ แล้วคนนี้พี่ได้อะไรมานี่แต่ฝันนี้พี่นะพี่ดังมากเลยเมื่อวานฝันหวยอ่ะฝันว่าหวยออก1 1ซื้อ13มันออก31เมื่อวาน ข้างล่าง วันก่อนฝันว่าหวยออก20มันออก หวยลาว20มันออกอะไร3820หรืออะไรอ่ะ
แล้ววันนี้อ่ะ
แต่วันนี้เหรอไม่รู้ไม่มั่นใจแต่วันก่อนแล้วก็อีกอัน ในวันหนึ่ง ฝันว่าหวยออก11แม่มันออก11อีก
ใช่ เมื่อวานก็ออกไอ้31
เมื่อวาน31แล้วพอดีมีพี่รถคนหนึ่งมาหน้าบ้านว่าเนี่ยชอบรถพี่มากเลย930ออก3ตัวเลยพูดถึง เมื่อวาน
อืมใช่
แล้ววันนี้เก่งเลขอะไรอะพี่อะ
งวดนี้เหรองวดนี้ชอบเก้า ชอบ59
ก็ที่มีคนสิงคโปร์เขามารวยมากเลยนะมาเยอะแต่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขามาคิดยังไง ว่าเขาคนต่างชาติมา เขาจะมาเครียดมาคุยกับเราเรื่องอะไรเราไม่รู้ไง ดีแล้วมาไหว้ที่เนี่ย
นะก็ชอบเลย
เขารวยมากนะ แบบมีทั้งเบนซ์มีทั้งบีเอ็มแบบรวยมีบริษัท แต่เขาก็มาแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยากคุยอะไรกับเราเบอร์โทรเขาก็ให้เราไว้ด้วยนะ
เออ
พูดไทยได้ด้วย
เหรอ
แต่เขาก็สื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย เลยไม่รู้ว่า วิ่งด้วยไหมจ๊ะ
พุ่มพวง
เอางูนี้เกสรเขาให้แล้วใน484ไม่ใช่เหรอ
ไม่อะจะชอบอายุเขา59
แต่งวดนี้หวยออกวันอาทิตย์นะจ๊ะ
เก้ายังไงก็มา เก้ายังไงก็มา
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยแต่งวดนี้เขาให้มาแล้วอะไอเนี่ยงวดนี้เอาเมื่อวานผมไปขอไอ้ไข่มาวันเนี่ย
ได้ไปไง
แต่ก็ไม่รู้เลยมันก็ ลองฝันดีกว่าฝันแม่นนะช่วงนี้รู้ตรงฝันแม่น
แล้วที่จับวันนี้ได้ไง
ไหนอะ
งวดนี้ได้
งวดนี้เหรอ
ได้ถ่ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไปขอให้ใครที่ไหน ขอให้ใครที่ไหน
ประเทศไงโหคนขึ้นเยอะเลย
วัดเทพเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่แล้วไปมายัง
ยังไม่เคยไปเลย
ยังเลย
ด้านหลังเมนอ่ะ
เหรอ
โหเสื้อไก่เต็มไปหมดเลย
ไม่เคยเข้าไป
เสื้อทหารก็ไก่เต็มไปหมดเลย
เคยไปแต่วัดศรีวลี
เนี่ยว่าเขาว่าศักดิ์สิทธิ์นะแต่พี่มอพี่ชายมาบอก
แต่มองอยู่โอ้ทำไมไม่พาแวะมั่ง
ที่ไหน
วัดเทพ
เออ ไม่แว่ ประเทศอ่ะ
เดี๋ยวค่อยแวะ
ฮะ
ได้เวลาก่อน
ไม่เห็นหรอกจริงๆไม่เคยออกหน้าเลย
สวยเนี่ยพูดถึงสวยเนี่ยนะ ถ้าต่างชาติจะมากราบไหว้เลยนะ
ใช่ สวยถึงว่าเอ๊ะทำไม เรามี
ปู่คงดีใจแล้วมั้งวันนี้
อะไรเปิด
เออ
ทำไมอ่ะ
ปู่คงดีใจ
<laughs>
งวดที่แล้วก็ได้ว่าจะมาทำบุญ
แต่วันนี้พี่กินอะไร
วันนี้ก็บอกว่า 59
ปู่บอกหรือยัง59มีไหมเมื่อกี้ผมจดหรือยัง
ก็ชอบ59
อ๋อมีจริงๆด้วย
ชอบไหน
นี่ไงน้องจดไว้แล้ว
อันไหน
ก็สี่หางเองก็คือพี่ชอบก็ตรงไปแล้วนี่
เดี๋ยวไปถ่ายถึงนี่เลยนะ
เหรอ
เห็นยัง ล่าสุด
โอ้52 59 62 69นี่เลขชอบตรงกันเลยเนี่ยข้างล่าง
จ้า อ๋อช่วยครับ
นี่เขาถูกข้างวดใช่ไหม
อ๋อนี่เขาลูกบอลเขาไอ้นู้น
ใช่ลูกบอล
ตอนแรกก่อนก็ขอให้เขาตั้ง3ตัว ที่บอกเก่งแม่นอยู่ไอ้บอล
เนี่ยเลขชอบเลย59นี่ชอบมากเลย
มาแรงอยู่นะ
ว่าจะรูดเก้าเลยนะงวดเนี้ย งวดที่แล้วนะรูดไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึงหรอกรูดเกิน เอาหลักสี่ขึ้นไปเลยอ่ะ4 5 6ไปเลย ก็เลยไม่ได้แอมเลย
เมื่อแล้วผมได้92กับ24มาแต่ผมไม่ชอบ บอกเลยนะ92
อืม ไม่ชอบอะไรล่ะวันซื้อไม่ได้ซื้อเลย ซื้อไว้ก็ตั้งแต่ ก่อนหวยออก
ไงนี่เดี๋ยวก่อน ไม่อยากให้ดูอ่ะ
ขอดูหน่อย
อ๋อ
พี่พร
<laughs>
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ถ่ายได้
เออ เดี๋ยวให้เลือกให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยว
เออ
อ่า
แหมเวลาเราขอนะ ไม่เคยให้หรอกส่งไปก็โอ้โห ส่งไปโน่นนะ
แล้วเป็นไงเพจไปถึงไหนบ้างพี่
เหตุอะไร
เพจ ตอนเนี้ยดังขนาดไหนแล้วตอนเนี้ย
ไปติดตามเหรอ
เออ
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะ30,000แล้ว
จริงเหรอ
เอาวันที่มานะเท่าไหร่ วันที่มานะแค่
เออ
เท่าไหร่นะพ่อที่เรามากัน ซับอะ
นี่
อะไร
ซับเนี่ย
เนี่ยนี่เขามาแรงนะวันเนี้ย เนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยเขามาแรงนะเจ้าคุณสงวนเนี่ย เขาเนี่ยโอ้เดี๋ยวให้913วันที่แล้วเนี่ย วันนี้ให้913ใช่ป่ะ แล้ววันนี้เขาให้เนี่ย
อ่ะ ไม่เห็น
วันนี้นะ
วันนี้ให้913วันนี้
วันนี้แล้ววันนี้704วันนี้
โอ้สวยอยู่นะ เพราะว่าคนนี้เขาชอบ
เนี่ย คนนี้แม่นอยู่เนี่ยคนนี้แม่นนะเนี่ยคนนี้
สงวนนะ
ใช่
ชื่อสงวน
จำ ไม่เลยเลยเนี่ย
เอ
เออ
อใช่สวยละ
ได้
704
นั่นเลย
704นี่ตัวชอบเขาเลย
ตรง
จริงว่า
อ่า
โอ้ยเขามาแล้วหนึ่งวันเนี้ย
มาไว
นั่นแหละได้แต่วันเนี้ย ไม่รู้นะ ตัวเองชอบของตัวเองต่างหากนะพูดถึงนะแต่
ชอบตัวไหนมากมาก
ก็ปีแล้วมันออกเลยนะ วันเนี้ย
ปีที่แล้วก็ไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้ดูเลย
เรื่องวันต้องเปรียบเทียบนิดนึงไง แต่วันนี้แต่ผมซื้อไว้แล้วนะตัวนี้นะของผมเองนะผมซื้อเองนะตัวนี้
ไหน
เนี่ย ซื้อไว้แล้วตัวนี้
สองหางนี้ใช่ไหม
เนี่ย แล้วหางล่างหางเดียว
อ๋อ งวดที่แล้วซื้อบานเลย33เนี่ย
เนี่ยผมซื้องวดนี้นะ เพราะหวยมันออกวันนี่ไงหวยมันออกวันอะไรวันอาทิตย์
หวยออกวันอาทิตย์
ใช่ เนี่ยงวดนี้จะซื้องวดนี้เนี่ย อยากจะดู <laughs> อยากจะดู เอออยากจะดู
เออ งวดที่แล้วก็ซื้อกันบานเลยนะ
ใช่ไหม
อ่าก็ โปรยให้นะก็ซื้อตามหมดเลยนะ
แต่งวดนี้เขาจะออกให้ดูนะ โอ้ยเขาอะ
อืม
ว่าอะไรว่า เพราะงวดที่แล้วอะเจ้ามือมันยังไม่ทันจะแทงเลยเจ้ามืออั้นซะก่อนแล้ว
อู้อันจน
เลยอั้นเลยเพี้ยนไปเลยมันอย่างนี้
อันจนบางเจ้าเอารางวัลที่สองมาออก
ถูกต้อง
ไม่อันเลยไม่ออกเลยนะ
เอออันมาก
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ๆก็บอกว่าพี่รางวัลที่หนึ่งหนูไม่เอาแล้วนะหนูเอารางวัลที่สอง
อืม แต่ใช่ไงพูดถึง
ตายแล้ว ทำไมอย่างนั้นน่ะ ก็ถามว่ามันอั้นเยอะ
เออก็ใช่ไงรู้ว่าเพราะอันเดียวแต่งวดนี้มันคงจะไม่งวดนี้อันพระราชินีงวดนี้88
ไม่รู้จะรับยังไงเขาบอก
87
889
33นี่ก็ใช่แล้ว 88
87 88
12ล่ะ
ฮะ
33กับ 88ตัว
12ล่ะ
12อีก
เดียวกัน
แต่ไม่รู้ว่าจะออกอะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับพระราชินีนี่แหละงวดเนี้ย
89
ใช่ไหม
อืม
แต่คนเล่น89ออกเยอะนะคนก็หา89กันนะ
88ก็อันเลย
แล้วในนั้นมันมีไหมเมื่อกี้62กับอะไร8อะไรใช่ไหม
69
ใช่เหรอ ที่จดไว้อะมันมี52อะไร5ที่พี่ชอบอะ59อะ
52 59
69
69
แล้วอะไรอีก
62
62
อย่าลืม89นะ
คุณจะอันกว่านี่ซื้อจ้ะ
ฮะ
89นี่อันแน่ๆ
88ก็อันก็เด็ด
อัน 88ก็อัน
เพราะว่ามัน
12 ตรงนี้
ราชินีมันอั้นตั้งแต่
ถ่ายนี่ไม่ได้ถ่ายคนหรอก
789 นู่น
แหมไปถ่ายเดี๋ยวปู่ก็ดังอีกเดี๋ยวคนก็รู้ว่า
ถ่ายปูดิปู่
โอ้
ไม่ใช่
จะให้โชคพี่
ยดังจะเป็นไรไปดังเขาก็มา
เดี๋ยวคนก็มา
ตั้งกล่องดิ
ดูเถอะ ดูนะ
ค่าธูปเทียน
มาจาก
เนอะ
สิงคโปร์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะมาเดี๋ยวเถอะสนามบินเปิดเนี่ยแหละจะมา
นี่เขาก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ยพูดถึง
อ่า
ตั้งกล่องค่าธูปเทียนค่าน้ำค่าไฟ
นี่เขาให้เบอร์โทรเขาให้เบอร์โทรไว้เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดไงกับเราไงเขาไม่รู้คุยอะไรกับเราไง
เออชอบ
เพราะเขา ชอบทำบุญไง
อืม
สายบุญไง
นั่นแหละแต่เขาว่าเนี่ยเขาอยากคุยกับเราหรือเราแต่เราจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
สาย เออเขาไม่สื่อให้เรา
เขาไม่สายเขามีพระแม่ธรณีเขาบอกเขาโตเขามีพระแม่ธรณีเขาบอกเลยเขาพูด
ก็สื่อนั่นแหละเขาไม่คุยเขายัง ล่างอ่ะเขาไม่คุย
อ๋อ
ภาษาไทยได้ด้วยนะ
ล่างเขาไม่คุยพี่
แต่เราอ่ะเขาจะคุยอะไรกับเราเราไม่รู้ไงแล้วเขาบอกอ่ะเอาเบอร์โทรผมไปถ้าคุณเคยโทรหาผม เอาแล้วเราจะรู้เลยเราจะโทรหาคุณเรื่องอะไรล่ะ
เออ จะถามเรื่องอะไรล่ะ
ใช่ไหม แล้วเขาก็ถึงประมาณ2-3 วันเขาก็มาอีกนะเหมือนว่าพอเราไม่โทรวันอีก4 วันจะโทรไปหาเขาเราก็ไม่ได้โทรหาเขาไงเพราะอะไรว่าเพราะเราไม่รู้จะโทรไปหาอะไรไง
เรื่องอะไร
เราเรื่องอะไรจะคุยอะไรแล้วเขาอยากจะคุยอะไรกันเราเขาอยาก คือจุดประสงค์เขาคืออะไรล่ะ
เออ
เราก็ไม่รู้ไง
เขาอาจจะมาบอกหวยเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะพูดถึง
อืม
แต่ หรือเขาจะมาอุปถัมภ์เรา ก็ไม่รู้
อ่า
เอ้า
เอาคำหลังนี้ก็น่านะ
เออ
ใช่
เพราะว่าเขาอาจจะชอบคนที่ทำบุญทำอะไรเนี่ย
เพราะเราไม่รู้ว่า เพราะอยู่ๆเขาก็ขึ้นมาแล้วเขามาเข้ามากราบเลยนะ
น่ะ
คนต่าง
ไม่รู้จักเราเลยเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ไม่รู้จัก ใช่
เออ บุญมันสมพงษ์กัน
เขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็เอาแล้วก็เขียนเบอร์โทรเราเพราะตั้งเขามีเบอร์โทรเราเขาไม่รู้เป็นลูกค้าซื้อดอกไม้เลยนะแต่เขาก็เขียนเบอร์โทรให้เนี่ยมีอะไร
อืม
เอาเขียนเบอร์โทรแล้วโทรหาผมนะ โอ้แล้วก็เราก็ไม่รู้ได้โทรหาคุณเรื่องอะไรล่ะพูดถึง
เอาดอกไม้ไหมครับ
แต่ดอกไม้เขาก็มาเช้าเมื่อเช้าก็มาซื้อนะดอกไม้600-700อ่ะ
เนี่ย
เพราะว่าเขาเมื่อเช้าเขาก็แวะมาซื้อ
ซื้อ
ว่าไงครับพี่หมาย
ดอกไม้ นั่นแหละ ก็เลยว่า หรือว่า ไม่รู้ปู่จะให้ทำอะไรกันแน่
แล้วทำไมไม่ถามเขาตรงๆล่ะ
ฮะ
แล้วทำไมไม่ถามเขาตรงๆ
เราไม่รู้จะคุย
แกก็ไม่บอกมีอะไรให้ทำไหม
ฮะ
อ๋อ
แต่เราไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาไงแล้ว
แล้วงวดนี้น้องแทนจับได้ตัวไหน
ไอ
น้องแทน
ไอ้ไข่เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ27
27 27ก็ดังนะ
นะ
27
27
ตรงกับไอ
แล้วมันตรงกับวันเกิดด้วยไงวันเกิดวันที่27
มันตรงกับไอหลักกิโลด้วยนะ27
จริงเหรอเอาเห็นไหม
เรียกละ
อ่า
พอมาจับตรง
กิโล ดังดังเลย
เออ ระวังนะ
เนี่ยพอ วันนั้นเนี่ยไปตรงกับเลขคนอื่นก็เนี่ย